สบายดีขอเชิญทุกท่านห่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ปี2 0 0 5นี้นครหลวงเวียงจันทร์ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานมหากรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่12หรือเปียนเทียนเกม2 0 0 5นี่โบแมนเพียงแต่การแข่งขันแต่แมนการเสริมสลองพลังแห่งชาติและการพัฒนากีฬาลราอย่างหอบดานงานครั้งนี้จัดขึ้นภายใตย้คำขวัญที่ทรงพลังสามคัคคีมีวินยัยโปร่งใสและพัฒนา เบียงจันเกมขั้งที่12จะมีการแข่งขันถึง33ประเภทกีฬาซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักกีฬาจากทั่วทุกแขวงได้มาแสดงความสามารถและสารต่อมูลเสื้อแห่งการเป็นเจ้าบ้านที่ดีก่อนจะมาถึงความยิ่งใหญ่ในมือนีมหากรรมกีฬาแห่งซาดได้เริ่มต้นขึ้นขั้งทําอิดในปี1 9 8 5ที่นครหลวงเบียงจันซึ่งเป็นการจุดดกไฟกีฬาให้แก่ปวงสนหลาานับตั้งแต่ขั้งทําอิดนั้น งานกีฬาแห่งชาติก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำและผัดเปลี่ยนกันไปตามแขวงต่างๆทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องการผัดเปลี่ยนเจ้าภาพเป็นการกระจายการพัฒนาโครงล่างพื้นฐานกีฬาและยกระดับความสามารถของนักกีฬาแต่ละภาคตัวอย่างเช่นหลังจากขั้งที่หนึ่งงานก็ได้จัดขึ้นที่แขวงสวรรค์เขตในขั้งที่สองแขวงขมวนในขั้งที่สามแขวงจำปักสิ์ในขั้งที่สี่จนถึงอุดมไซเกมส์ในขั้งที่สิบ และเสียงขวงเกมส์ในขั้งที่11งานมหากรรมกีฬาแห่งชาติแมนมรดกแห่งความภาคภูมิใจของชาติมันเป็นบอลที่ความฝันเริ่มต้นและเป็นพยานถึงความสามัคคีของปวงชนลาวบรรดาเผ่าในทั่วประเทศขอเชิญชวนพ่อแม่ประชาชนทุกทั่วหน้ามาวาดสนาห่วมกันมาห่วมสนับสนุนมาห่วมเสียและมาเป็นพยานในการสร้างประวัติศาสตร์ขั้งใหม่น้ำกันในเวียนเทียนเก,นเกมส์2 0 2พบพบกันที่นคะรหลวงเวียนจันทร์ I mm -hmm.